ครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะแล้วก็ผู้ที่มีความสนใจนะครับในการที่จะใช้รถหรือเพื่อนสมาชิกที่ กำลังอยากจะเปลี่ยนรถ จากราคาน้ำมันที่มีการผันผวนตลอดเวลานะครับณวันนี้นี่ราคาน้ำมันนี่แทบจะขึ้นเป็น รายวันให้เราได้เห็นนะครับสัปดาห์ที่แล้วนี่ ก็เพิ่มนะเป็นบาทเลยนะครับสัปดาห์นี้นี่สองวันนี้ก็ ขึ้นมาอีกนะครับนะบาทหนึ่งแล้วนะขึ้นมาสองรอบแล้วนะครับ นะราคาก็ผันผวนตลอดเวลานะครับส่วนใหญ่จะขึ้นมากกว่าลงนะครับทำให้เพื่อนสมาชิกอาจจะต้อง ควักเงินในกระเป๋าเนี่ยนะครับจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับอย่างผมใช้รถยนต์เนี่ยน้ำมันเมื่อ คันที่แล้วเนี่ยนะครับ เต็มถังเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก สี่สิบลิตรนะครับถ้า ราคาน้ำมัน ลิตรละยี่สิบห้าบาท นะครับสี่สิบลิตรนี่ ก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน บาทผมก็ต้องจ่าย หนึ่งพัน บาทในการเติมเต็มถังนะถ้าหมดถังแล้วก็เติมเนี่ยก็จะต้องจ่าย นะครับ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าเกิดราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นสักห้าสิบสตางค์ต่อลิตร นะครับแสดงว่าผมจะต้องเพิ่มตังค์ นะครับหาเงินเพิ่มขึ้นอีกยี่สิบบาทในการเติมเต็มถังกลายเป็น หนึ่งพันยี่สิบ เห็นไหมครับ ราคาเนี่ยมันขยับ นะครับเมื่อ วันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะผมได้ออกรถ เอ็ม จี ไฟฟ้านะครับตัวเนี้ยนะครับก็ตอนนั้นน้ำมันราคาอยู่ประมาณสักยี่สิบสองบาท นะครับยี่สิบสองบาทนิดๆมั้งนะครับนะแต่ปัจจุบันณวันนี้นี่ ตกไปเท่าไหร่แล้วยี่สิบเจ็ดบาทกว่านะครับผมใช้ อี ยี่สิบ นะฮะก็ยี่สิบเจ็ดบาทกว่าแล้วนะครับเพิ่มความต่างกันนะมี ความต่างกันถึงห้าบาทนะครับนะความแตกต่างกันถึงห้าบาทจากณวันนั้นถึงวันนี้ นะครับแต่ณวันนั้นนี่พลังงานไฟฟ้า อ่าผมใช้พลังงานไฟฟ้านี่ยัง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะเพื่อนสมาชิกนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับก็ อ่า ก็อย่างที่ผมเคย เล่าให้ฟังว่าเราเนี่ยจะเปลี่ยนรถเนี่ยเราก็ต้องดูความพร้อมของเราด้วยนะครับว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้หรือไม่นะครับอ่าเปลี่ยนเป็นรถพลังงานไฟฟ้า นะครับถ้าถ้าเราเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูพฤติกรรมนะครับในการใช้รถของเราด้วยว่าเรามีพฤติกรรม ในการใช้รถแบบไหน นะครับ ตัวนี้นี่สามารถวิ่งได้นะครับสามร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับเปิดแอร์ปกตินะครับ แต่ถ้าไม่เปิดแอร์เนี่ยเขา สามารถวิ่งได้สามร้อย แปดสิบนะครับอ่าแต่ถ้าวิ่งกลางคืนมันก็จะลดลงอีกเพราะว่าเราใช้พลังงานเรื่องของ อ่าแสงสว่างนะครับกลางคืนก็จะลดลงนะครับนะหรือเปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงเร็วกว่าตอนกลางวันแค่นั้นเองนะครับก็ต้องดูพฤติกรรมของเราเราใช้วันละเท่าไหร่นะครับทุกวันนี้นี่ในอำเภอกำแสนนี่ผมน่าจะเป็น น่าจะเป็นคันเดียวนะในอำเภอกำแสนนะครับที่ใช้รถ อ่า MG EP ตัวนี้นะครับนะครับ ส่วนผมเห็นในกำแสนนี่ จะเห็นตัวสีฟ้าๆนะครับอยู่อยู่คันหนึ่งนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขา อยู่ในพื้นที่กำแสนหรือไม่นะครับแต่ว่าได้เห็นตอนช่วง เช้าเวลา ขับรถไปทำงานเนี่ยจะเห็นอยู่คันหนึ่งนะครับจะเห็นคันนี้ประจำนะครับ จะเห็นประจำเลยนะครับแต่ว่าอันนั้นเป็น เอ็ม จี ตัวแรกนะครับ เอ็ม จี ตัวแรกนะครับตรงนั้นอันนั้นจะวิ่งได้ครับเท่าไหร่สองร้อยหกสิบกิโลนะครับ ที่มีสลูปสามารถเปิดอะไรได้อย่างเงี้ยครับ นะครับ อ่ะแต่ว่าผมไป จด จดอ ขอมิเตอร์นะครับเพื่อเอามาใช้ชาร์จพลังงาน รถไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยนะครับ กับการไฟฟ้านะครับการไฟฟ้าก็แจ้งว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าแรกนะครับก็เลยต้องทำเรื่องขออนุมัติให้มี มีหม้อมิเตอร์ในบ้านเดียวมีสองหม้อมิเตอร์นะครับ นะ แล้วก็ ผมก็ใช้เนี่ยทุกวันนี้นี่ใช้อยู่นี่นะอย่างเดือนที่ผ่านมาก็คือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับก็ถามว่า อ่าเปลืองไหมผมก็บอกตรงว่าสบายกระเป๋าเรานะครับเรา ไม่เดือดร้อน ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเติมพลังงานทุกสัปดาห์อะไรอย่างนี้นะครับนะเติมน้ำมันนี่ผมเดือนหนึ่งผมเติมประมาณ ห้าพันบาทนะฮะห้าพันบาทนะใช้แบบปกตินะ ห้าพัน บาทแต่ไปเที่ยวอีกต่างหากนะครับ อันนี้นี่ใช้ปกติตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย โดยปกติโดยทั่วๆไปนะครับเพราะใช้มานี่จะห้าเดือนแล้วนะครับก็ คิดมาตลอดนะคิดว่าที่เราใช้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับปรากฏว่าเดือนหนึ่งไม่เกิน หนึ่งพันหกร้อย บาทโดยเฉพาะอยู่ในพื้นที่นะครับวิ่งไปวิ่งมานะครับนะเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณนั้นแหละฮะหกสิบตังค์นะหกสิบตังค์เจ็ดสิบตังค์โดยประมาณนะครับเวลาไปเที่ยวหัวหิน ไปเที่ยว เขาใหญ่ก็เติมไม่กี่บาทนะครับอันนั้นก็ตาม พลังงานของ ค่าใช้จ่ายตามที่เราไปเติมแล้วกันนะครับอาจจะสี่บาทกว่าบ้างของการไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็มีที่จุดชาร์จอย่างที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับส่วนวันนี้ผมก็ จะชาร์จตอนกลางวัน ในตอนเช้าโทษทีตอนเช้าเนี่ย นะครับปกติผมชาร์จกลางคืนนะอ่าวันนี้ผมชาร์จตอนเช้าเพื่ออะไร เพื่อจะ นำมาให้เพื่อนสมาชิกได้ชมนะว่าวิธีการชาร์จเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ชาร์จแล้วนี่ได้พลังงานเท่าไหร่นะครับ นะ ตอนนี้ในรถผมมีพลังงานอยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าเวลา ตอนนี้ก็คือ แปด จุดหนึ่งศูนย์ น นะครับ แปดจุดหนึ่งศูนย์ น นะครับเดี๋ยวก็ จะชาร์จประมาณสัก สองสามชั่วโมงนะครับแล้วก็ ค่อยมาดูว่าเราได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอ่าเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกไปชมนะฮะว่าวิธีการชาร์จ เป็นอย่างไรนะครับจริงๆเพื่อนสมาชิกก็เคยเห็นแล้วแหละเดี๋ยวผมไปชาร์จแล้วก็จะได้มาคำนวณให้เพื่อนสมาชิกได้ดูว่า เราใช้พลังงานเท่าไหร่ได้กี่เปอร์เซ็นต์อ่าแล้วก็มิเตอร์ขึ้นเท่าไหร่นะครับคำนวณแล้วเป็นเงินกี่บาทอ่ะไปกันครับผม ก็มิเตอร์นะฮะอันนี้มิเตอร์อยู่ที่ศูนย์หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งหกหกหนึ่ง อ่าเดี๋ยววันนี้ผม อย่างที่บอกฮะเดี๋ยว ผมจะ ชาร์จพลังงาน ในช่วง เช้าให้เพื่อนสมาชิกชมนะครับปกติเนี่ยผมจะอย่างที่บอกผมชาร์จเฉพาะกลางคืนนะครับ
Hello, welcome to use and successful authorized successful authorized successful authorization.
Charging.
อ่าระบบก็ชาร์จแล้วไปดูกันนะฮะในรถเป็นยังไง อ่า ในรถนะครับพลังงานของผมเนี่ยก็มีอยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็กำลังชาร์จแล้วนะครับ นี่กำลังทำการชาร์จนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการชาร์จ พลังงานไฟฟ้านะครับ รุ่น เอ็ม จี นะฮะยี่ห้อ เอ็ม จี นะฮะรุ่น อี พี นะครับ ตัวนี้นะครับ สถานีชาร์จก็คือที่บ้านนะครับ จาก Home Charger นะครับ เลขเลขทะเบียนนี่ก็แปดหกหนึ่งนี่เพิ่งออกไปนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ที่เราก็ต้องหยุดการชาร์จแล้วนะครับ นะก็กดปุ่ม stop การชาร์จ นะ พอ stop เสร็จมันก็นี่แล้ว ก็มาดึงออกครับ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวค่อยเก็บสายชาร์จนะครับแต่เราไปดูกันก่อน ว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเรามาดูกันว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาในการชาร์จ เอ่อ เก้าสิบ สิบเอ็ด สามชั่วโมง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับไปดูมิเตอร์ดีกว่าว่าขึ้นเท่าไหร่ครับ อ่ามาดูมิเตอร์นะฮะขึ้นเท่าไหร่นะฮะ หนึ่งไปศูนย์หนึ่งหกแปด สามแล้วกันนะฮะหนึ่งศูนย์หกแปดสาม เดี๋ยวเราไปบวกลบกันครับ อ้าว <coughs> เมื่อสักครู่นี้ที่เราไปดูตัวเลขกันมาเรียบร้อยนะครับก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยนะฮะใช้เวลาในการชาร์จทั้งหมดอ่าสามชั่วโมงนะครับอ่าสิบเอ็ด หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เริ่มต้นที่แปดหนึ่งศูนย์ สามชั่วโมงพอดีนะครับ ก็ พลังงาน ที่ใช้ไปนะครับนะเมื่อกี้ที่เราดูมิเตอร์ไปเมื่อกี้นี้ฮะศูนย์หนึ่ง หก แปดสามกับศูนย์หนึ่งหกหกหนึ่งนี้ศูนย์หนึ่งหกหกหนึ่งนี้ตอนเริ่มต้นนะฮะศูนย์เอาว่าหกแปดสามนี่คือตอนที่เราหยุดการชาร์จนะครับเริ่มเริ่มต้นที่หกหกหนึ่งก็ใช้ไปทั้งหมด ยี่สิบสองหน่วยนะครับนะยี่สิบสองหน่วยไฟฟ้าตีไปเลยว่าหน่วยละห้าบาทนะครับเพราะมันจะมีวงวีแว็กกับสี่บาทกว่าใช่ไหมผมตีห้าบาทเลย นะครับก็ใช้ไป ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะหนึ่งร้อยสิบใช่ไหมฮะก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทแล้วกันนะครับประมาณนั้น นะใช้ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็เราได้พลังงานทั้งหมดแปดสิบสี่นะพลังงานนี้ขึ้นมาที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ตอนที่เราชาร์จเริ่มต้นเนี่ย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเพิ่มขึ้นมา สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าหนึ่งหน่วยการไฟฟ้านะครับหนึ่งหน่วยการไฟฟ้าก็จะได้ อ่าเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับต่อต่อหน่วยนะหน่วยหนึ่งเนี่ย นะเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะฮะหน่วยหนึ่งวิ่งได้ เอ่อ สาม จุดแปดใช่ไหมฮะ สามจุดแปด นะครับ สามจุดแปด กิโลเมตร นะครับก็หนึ่งหน่วยวิ่งได้ สามจุดแปด อันนี้ได้ ได้ ต่างกันอยู่เท่าไหร่อ่ะต่างกันอยู่ประมาณสิบห้า ก็จะได้ประมาณสัก สามจุดแปด นะครับ ต่างกันอยู่สิบห้า ถ้าเราคิดแล้วนี่ หนึ่งหน่วยเท่ากับประมาณสัก เกือบเกือบนะเกือบเกือบอ่าวิ่งได้เกือบเกือบเกือบห้ากิโลแล้วกันนะฮะหนึ่งหน่วยเนี่ยประมาณห้ากิโลได้นะฮะโดยประมาณนะเดี๋ยวต้องไปไอ้นั่นอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับก็อย่างที่ผมอ่าทำคลิปวิดีโออันนี้นะให้เพื่อนสมาชิกได้ ได้ชมนะครับวิธีการชาร์จจาก home charger ที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับก็ใช้เวลาในการชาร์จทั้งหมดสามชั่วโมงนะครับก็ได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้พลังงานไปยี่สิบสองหน่วยนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สามสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าไปชาร์จตามที่เราเสียตังของการไฟฟ้าหรืออะไรอันนั้นจะเร็วนะครับอันนั้นเร็วนะครับนะโดยเฉพาะ ช่วงศูนย์ถึงแปดสิบนี่เร็วมากนะครับแล้วระหว่างแปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยอาจจะหนืดนิดนึงนะครับเวลาไปไหนก็อาจจะต้อง เขาเรียกอะไร เผื่อเวลาไว้นิดนึงนะครับกับการใช้รถ พลังงานไฟฟ้านะครับอย่างผม ผมผมเป็นคนที่เที่ยวบ่อยนะฮะแทบจะ แทบจะทุกอาทิตย์เนี่ยนะครับ นะเที่ยวหัวหินบ้างสองอาทิตย์ทีหนึ่งอย่างเงี้ย เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับก็อย่างที่เพื่อนสมาชิกได้เห็นรีวิวบ้างอะไรทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับ อ่าก็อย่างที่เห็นนะครับโอเคนะฮะวันนี้ ก็ อ่าถือว่าเป็นข้อคิดหนึ่งสำหรับเพื่อนสมาชิกและการที่ ท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะเปลี่ยนเป็นรถ พลังงานไฟฟ้าดีหรือไม่ดี อันนี้เพื่อนสมาชิกก็ต้องดูพฤติกรรมของเพื่อนสมาชิกเองนะครับว่าใช้รถอย่างไรนะฮะเกิน limit ของเขาไหมถ้าเกิน เราสามารถชาร์จได้ไหม อ่าเช่น ผม อยู่กำแพงแสนแต่จะต้องไปนครสวรรค์ ไปเช้าเย็นกลับนะครับไปนครสวรรค์ เรานครสวรรค์เนี่ยสองร้อยห้าสิบกิโลนะครับ ไปแล้วกลับเลยเนี่ยมีที่ชาร์จไหม อ่ามีไหม หรือเราไปทำงาน ไปแล้วต้องกลับเงี้ย สมมตินะฮะอ่าสถานที่นั้นมีที่ชาร์จไหม ถ้ามี เราก็ชาร์จก็ไม่มีปัญหาเรื่องของการอ่าไปกลับพอแน่นอนนะครับเพราะเรามีที่ชาร์จเราก็สบายแน่นอนแต่ถ้าไม่มีเพื่อนสมาชิกก็ต้องอ่าติดไอ้เจ้าของไอ้ตัวที่ติดกับรถมาไอ้เจ้าสิบแอมป์อันนั้นจะหนึ่งชั่วโมงจะได้ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยได้ สี่เปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะ นะครับ ก็ต้องวางแผน นะครับนะก็ดูอ่าเขาเรียกว่า อ่า ระยะทางที่เราไปเนี่ยมันมีไหมนะครับเดี๋ยวนี้มันมีแอปนะแอปของการไฟฟ้าแอปของปตท.นะครับแอปของ เอ็ม จี ก็เพื่อนสมาชิกก็ดูว่าเขามีสถานที่ให้เราชาร์จหรือไม่นะครับถ้ามีเนี่ย ผมบอกเลยเพื่อนสมาชิก ถ้าเปลี่ยนแล้ว เพื่อนสมาชิกจะสบายกระเป๋านะครับอย่างที่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกนี่ผมก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะครับไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับยกเว้นว่าผมไปนี่เองอ่าสลับล้อยางอันนี้ปกติใช้รถน้ำมันก็สลับล้อยางอยู่แล้วนะครับก็อยู่ประมาณผมจ่ายไปสี่ร้อยแล้วก็ผมก็เลยให้ทำความสะอาดเรื่องของเบรกเรื่องของอะไรน้ำยาล้างเบรกอะไรอันนั้นอีกสี่ร้อยนะครับก็เป็นแปดร้อยบาทนะใน หนึ่งหมื่น กิโลแรกนะครับตอนนี้นี่ผมใช้ รถไปแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย กิโลแล้วนะครับกับ ระยะเวลาแค่ยังไม่ถึง ห้าเดือนนะครับขาดอีกประมาณสักวันนี้ยี่สิบสี่ใช่ไหม ขาดอีกประมาณยี่สิบวันนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบขาดอีกหกวันก็ครบห้าเดือนนะครับเต็มนะครับโอเคนะฮะวันนี้ก็ขอว่าก็ถือว่าเป็นข้อคิด เล็กๆน้อยๆนะครับกับผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตามพยายามจะทำคลิปเกี่ยวกับการใช้รถให้เพื่อนสมาชิกได้ได้ชมนะครับ เพื่อเพื่อนสมาชิกจะได้เป็นข้อหนึ่งในการตัดสินใจว่าเอ้ยดีไม่ดียังไงนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ